สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซอยตัน Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผมอ่า เดี๋ยววันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับที่ผมนะครับแล้วก็พี่สาวแล้วก็ทางครอบครัวนะครับ อ่าที่จะ ไปทำธุรกิจใหม่นะครับตอนนี้ก็ได้ลาออกจากงานประจำแล้ว ก็ ธุรกิจใหม่ของผมนะครับก็จะเป็น อ่าในส่วนของคาร์แคร์นะครับ ผมลาออกจากงานเพื่อมาทำคาร์แคร์นะครับผมโอเค แล้วก็พี่สาวผมก็ทำอเมซอนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันดีนะครับที่เราจะได้ไปอ่า เขาเรียกว่าวางเสาเอกนะครับ อยู่ที่ ในอุดรของเรานี่แหละครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่อ่า ที่ดินเลยนะครับผมไปเจอกันครับ ไป
A few moments later.
นี่ครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของที่ที่ผม กับพี่สาวได้มา ลงทุนนะครับ ก็กลางเมืองอุดรเลยครับนี่ครับความกว้าง ไม่ใช่พี่ตรงนู้นนุ่นมุมมุมนุ่น นี่ครับ ที่กว้างมากครับตรงนั้นก็จะเป็นคาร์แคร์ของผมนะครับ แล้วก็จะเป็นอเมซอนนะครับ ส่วนนี้ยังคิดกันอยู่ว่าจะทำอะไรนะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับพี่ผมนะครับเพราะผมไม่มีตังค์แฮ่
พระเอวันจะภวันตุเมข้าแต่พระอิศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์วันนี้ ลูกหลาน จะประกอบพิธี ในการตั้งศาลพระพรหม
ในการตั้งศาลพระภูมิ
จึงขอเชิญ
จึงขอเชิญ
พระอิศวร
พระอิศวร
พระศิวะ
พระศิวะ
พระนารายณ์
พระนารายณ์
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
เสด็จมา
เสด็จมา
ร่วมพิธี
ร่วมพิธี
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ด้วยเถิด ต่อไปก็